ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับกับดวงชะตาในเดือนตุลาคม 2568 เดือนที่ดาวพฤหัสนะครับจูปิเตอร์ดาวศุภเคราะห์ใหญ่โคจรเข้าตำแหน่งมหาอุด แล้วไปอยู่ในตำแหน่งที่ตรีโกณร่วมธาตุน้ำกับลัคนาราศีพิจิก ดาวพฤหัสนั้นยังเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเมื่อทรงคุณเป็นมหาอุดทำให้ชะตามีโอกาสที่จะชะตาพลิกกลับเปลี่ยนแปลงในทางที่ดียิ่งขึ้น หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองมีความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจ ชาวลัคนาราศี พิจิกนะครับดวงชะตาที่ดาวมีการโคจรแบบนี้อย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันบอกได้ว่าเป็นช่วงที่ชะตานะครับจะเห็นความก้าวหน้านะครับเห็นความสำเร็จอยู่ ไม่ไกลในเรื่องของการงาน ชื่อเสียงจะดีมีความสำเร็จตัดสินใจอะไรจะถูกต้องตัดสินใจอะไรจะเป็นฝ่ายได้เปรียบทำให้ชะตามีความก้าวหน้าอยู่ไม่น้อย ชาวลัคนาราศีพิจิกวันที่1ถึงวันที่5วันที่6ถึงวันที่10การเงินดีมากการงานก็ดีต่อเนื่อง11จนถึง15 16ถึง20 happy นะครับมีรายรับต่างๆที่ดีเข้ามาดวงชะตายังจะมีข่าวดี นะครับในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาชีพพิเศษรายได้ที่2หรือรายได้ที่3 21จนถึง25ช่วงนั้นชื่อเสียงในเรื่องของการงานดีมาก มีความ happy มีความสำเร็จในเรื่องของชื่อเสียงจากงานที่มาแบบเป็นชิ้นเป็นอันเป็นรูปเป็นร่าง ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับมีโอกาสที่จะทำงาน 2-3 อย่างทั้งงานที่ทำเองอยู่แล้วแล้วงานที่ไม่เปิดเผยแต่เป็นงานที่ดีนะครับไม่ได้ไปผิดกฎหมายอะไรนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่เราไม่อยากที่จะให้คนอื่นมารับรู้เรื่องราวของเรามากนัก26จนถึง31นะครับช่วงนั้นจะมีเรื่องเครียดๆอยู่บ้างไม่ค่อยปลอดโปร่งนักนะครับแต่ว่าเรื่องความรักก็ถือว่าไปในทิศทางที่ขยับดียิ่งขึ้น ดาวพฤหัสนะครับโคจรได้มหาอุดตรงนี้นะครับนี่คือความดีเด่นในประการที่1ดาวเกตกับดาวมฤตยูเล็งลัคนาราศีของคุณมีโอกาสได้ไปทำบุญสุนทานหรือช่วงนั้นนะครับดาวบุญหนุนส่งให้ทำอะไรก็มีความสำเร็จมากยิ่งขึ้น ในเรื่องความรักคนโสดมีโอกาสที่จะไปได้เจอกับคนที่มีความต่างกันมากในเรื่องของอายุ บางคนไปเจอคนที่อายุมากกว่าบางคนเจอคนที่มีสัญชาตินะครับต่างกันนะฮะเจอต่างชาติก็ได้และนี่คือคำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีพิจิก กับชะตาชีวิตในช่วงเดือนตุลาคม อีกเรื่องหนึ่งที่ซินแสหมิงจะลืมไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือชาวลัคนาราศีพิจิกดวงมีโอกาสจะได้เดินทางแล้วได้ลาภผลที่ดีหรือบางคนมีโอกาสขยับขยายเรื่องของที่อยู่อาศัยออฟฟิศที่ทำงานก็ได้เป็นความสำเร็จที่ไม่เกินความคาดหมายจากนิยามของคำพยากรณ์ตรงนี้ ท้ายที่สุดนี้นะครับขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านโชคดีอย่าลืมกดติดตามดูดวงดีไบรท์ทีวีและทุกๆโซเชียลของซินแสหมิงไว้ในทุกๆช่องทางซินแสหมิงไปก่อนนะสวัสดีครับ